สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ถ้าเราเห็นพระที่นั่งนี้นะคะ เราก็จะนึกว่าอยู่ใกล้ๆกับสวนดุสิตเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะผ่านไปมาอยู่บ่อยๆนะคะ ทุกๆท่านที่เคยอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเคยเที่ยวงานสวนอัมพรหรือว่างานกาชาดเมื่อก่อนนะคะ ก็จะเห็นบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนั่นเองนะคะ เป็นท้องพระโรงเดิมของพระราชวังดุสิต ชื่อของพระที่นั่งนี้นะคะนำมาจากพระที่นั่งองค์หนึ่งในพระบรมมหาราชวังพระที่นั่งอนันตสมาคมสร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แต่สร้างไม่ทันเสร็จนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคต จึงสร้างต่อแล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมใช้เวลาสร้างทั้งหมดก็แปดปีทีเดียวเลยนะคะ พระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นอาคารทรงยุโรปล้วน เป็นพระที่นั่งหินอ่อนเพียงองค์เดียวในประเทศไทย ซึ่งก่อสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวชั้นหนึ่งจากเมืองคารารา ประเทศอิตาลี ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาลีนามว่ามาริโอ ตามานโย มีแรงบันดาลใจมาจากโดมวิหารเซนต์ปีเตอร์แห่งนครรัฐวาติกัน และโบสถ์เซนต์ปอลแห่งกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร งานก่อสร้างทั้งหมดนะคะมาจากแรงงานทั้งคนไทยและคนจีน ส่วนงานภายในที่มีการตกแต่งด้วยศิลปะเฟรสโกเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลต่างๆก็มาจากฝีมือจากช่างอิตาลีเป็นส่วนใหญ่ พระที่นั่งอนันตสมาคมมีจุดเด่นที่โดมใหญ่ตรงกลางซึ่งทำจากทองแดง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สิบห้า เมตร และรวมไปถึงโดมย่อยอีก หก โดม แต่เนื่องจากสนิมทำให้เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอมน้ำเงินในปัจจุบัน ในอดีตพระที่นั่งอนันตสมาคมเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามารับชมได้ จนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้ปิดปรับปรุงโดยไม่มีกำหนดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เรามาดูประวัติของพระที่นั่งอนันตสมาคมกันสักนิดนะคะ สืบเนื่องมาจากพระที่นั่งต่างๆในพระราชวังสวนดุสิต ซึ่งพระองค์โปรดให้สร้างขึ้นณตำบลสามเสนคับแคบไม่กว้างขวางพอ แก่การพระราชพิธีต่างๆ จึงเห็นควรให้ก่อสร้างพระที่นั่งองค์ใหม่นี้ และราชมณเฑียรที่เรียกว่า หมู่พระอภิเนานิเวศ ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยของพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถจะปรับปรุงรักษา บำรุงต่อไปได้ ครั้นจะสร้างขึ้นใหม่สถานที่ในพระบรมมหาราชวังก็คับแคบ ด้วยเหตุนี้เอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น โดยตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกของพระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อใช้เป็นสถานที่เสด็จออกมหาสมาคม พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พร้อมทั้งพระราชทานชื่อพระที่นั่งว่า พระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งเป็นชื่อพระที่นั่งองค์หนึ่งภายใน พระอภิเนานิเวศ พระบรมมหาราชวังที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ด้วยสภาพที่ทรุดโทรมยากแก่การบูรณะจึงได้รื้อลง พระที่นั่งอนันตสมาคมออกแบบโดยมาริโอ ตามานโย โดยมีพระยายมราชปั้นสุขุมเป็นแม่กองจัดการก่อสร้าง และมีพระยาประชากรกิจวิจารณ์ โอ อมาตยกุลเป็นผู้ช่วย แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้เสด็จสวรรคตก่อนที่พระที่นั่งจะสร้างเสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำเนินการก่อสร้างพระที่นั่งต่อไปจนเสร็จสมบูรณ์เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้างทั้งสิ้น แปด ปี ใช้งบประมาณประมาณ สิบห้า ล้านบาท พระที่นั่งอนันตสมาคมมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบ นีโอเรอเนสซองส์และนีโอคลาสสิก โดยตกแต่งพระที่นั่งด้วยหินอ่อน ซึ่งสั่งมาจากเมืองคาราราประเทศอิตาลี โดยมีจุดเด่นคือมีหลังคาโดมคลาสสิกของโรมอยู่ตรงกลาง และมีโดมเล็กๆโดยรอบอีกหกโดม รวมทั้งสิ้นเจ็ดโดม โดยโดมทั้งหมดทำขึ้นจากทองแดง ต่อมาเกิดสนิมสีเขียวขึ้นตามกาลเวลา ขนาดขององค์พระที่นั่งส่วนกว้างประมาณได้ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมตร ยาว หนึ่ ร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร และสูง สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมตร ลักษณะของโดมมีอิทธิพลมาจากวิหารเซนต์ปีเตอร์ นครรัฐวาติกัน และโบสถ์เซนต์ปอลแห่งกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ภายในพระที่นั่ง บนเพดานโดมมีภาพเขียนเฟรสโก เขียนบนปูนเปียก ซึ่งภาพจะติดทนกว่าภาพที่เขียนบนปูนแห้ง ภาพจิตรกรรมไทยนิยมเขียนบนปูนแห้ง เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่หก จำนวนหกภาพ โดยฝีมือเขียนภาพของนายชี รีโกรี และศาสตราจารย์ แกลิเลโอ กินี เพดานโดมด้านทิศเหนือ เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ครั้งดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เสด็จกลับจากราชการทัพที่เขมร เพดานโดมด้านทิศตะวันออกเป็นภาพพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุปถัมภ์งานศิลปะ เพดานด้านทิศตะวันตกเป็นภาพเหตุการณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประทับเบื้องหน้าพระพุทธชินสีห์แวดล้อมด้วยพระภิกษุและนักบวชต่างๆ ชาติศาสนิกนิกายต่างๆ แสดงนัยยะแห่งพระราชจรรยาที่ทรงเป็นองค์ศาสนูปถัมภกของทุกศาสนา โดยไม่รังเกียจกีดกัน เพดานโดมด้านทิศใต้ของท้องพระโรงกลาง เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานอภัยทานและทรงฤกษ์ประเพณีทาส เพดานด้านทิศตะวันออกของท้องพระโรงกลาง เป็นภาพเหตุการณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จออกประทับณพระที่นั่งบุษบกมาลาที่มุกเด็ด พระที่นั่งดุสิตปราสาท เนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพดานโดมกลางซึ่งเป็นโดมใหญ่ที่สุดมีจารึกพระปรมาภิไธยย่อ จพร ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เพดานนับจากใต้โดมตลอดทั้งบริเวณท้องพระโรงกลาง มีจารึกพระปรมาภิไธยย่อ จพร สลับกันกับ วปร อันเป็นพระปรมาภิไธยย่อของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เรือนยอดบรมมังคลานุสรณีย์ เรือนยอดบรมมังคลานุสรณีย์เป็นเรือนยอดทรงไทยล้วนตั้งอยู่ที่ทิศตะวันออกของพระที่นั่งอนันตสมาคม สร้างขึ้นโดยสถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดสร้างขึ้นในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ ตั้งแต่กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรือนยอดนี้ออกแบบมาทั้งหมด เก้า ยอด ซึ่งถือเป็นอาคารที่มีจำนวนยอดปราสาทมากที่สุดในประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมของกรุงรัตนโกสินทร์ นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ที่มี ห้า ยอด สำหรับเหตุการณ์สำคัญนะคะ พระที่นั่งอนันตสมาคมได้ทำหน้าที่เป็นรัฐสภาแห่งแรกของประเทศไทย เนื่องจากในช่วงที่เพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ได้ใช้พระที่นั่งนี้ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ณอาคารรัฐสภาแห่งที่สอง ซึ่งอยู่ข้างๆพระที่นั่งองค์นี้ พระที่นั่งอนันตสมาคมยังเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธี รัฐพิธีสำคัญสำคัญมากมาย อาทิ รัฐพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ และการเสด็จออกมหาสมาคมของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรอีกสี่ครั้ง พระที่นั่งอนันตสมาคมเคยใช้เป็นที่เสด็จออกดังนี้ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จออกเนื่องในพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเสด็จออกเนื่องในงานสมโภชเนื่องในการเสด็จนิวัตพระนคร หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา และประเทศยุโรปเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่ สาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จออกเนื่องในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบส สี่ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จออกเนื่องในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จออกเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จออกเนื่องในพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้พระที่นั่งอนันตสมาคมยังเคยใช้เป็นสถานที่จัดการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก ก็คือ เอเปก สองศูนย์ศูนย์สาม เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่ก็คือประวัติของพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยจะมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ